จริงๆคนเข้าใจกฎแห่งกรรมคาดเคลื่อนกันเยอะมากเลยนะแล้วก็ทําให้ชีวิตของเขาเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยเพราะว่าไม่สามารถเข้าใจเหตุและผลของมันได้จริงๆกฎแห่งกรรมมีอีกชื่อหนึ่งคือกฎแห่งเหตุและผลหรือกฎแห่งการรับผิดชอบ100%ซมันคือการรับผิดชอบชีวิตของคุณ100%เซไม่ได้เป็นระบบที่ว่ามีใครนั่งอยู่ข้างบนสักคนหนึ่งอยู่บนสวรรค์แล้วก็มองมาตัดสินเรามานั่ง ตัดสินว่าคนนี้ทําความผิดวันนี้นะคะแนนห้าเต็มสินะเดี๋ยวต้องโดนลงโทษนะอ๋อทำให้ชีวิตนายชาตินี้นะคงจะเป็นต้องรับกรรมไปนะแล้วก็เพราะว่าชาติปังก่อนถนะ้เป็นแบบนี้โอ้โหมีคนมาเก็บบัญชีอย่างนี้ไว้หมดไม่มีนะครับไม่มีขอคอนเฟิร์มจริงๆแล้วเนี่ยกฎแห่งกรรมเป็นวิทยาศาสตร์มากมันคือการที่เราได้รับผลสีอ่อย่างก็คือพลังความคิดพลังใจหรือพลังอารมณ์นะครับแล้วก็คือพลังการกระทําต่างๆของเราและกะ็การที่เรา direct ก็พลังจักรวาลนั่นเองมันในโลกนี้มันมีพลังงานเต็มไปหมดอ่ะแต่ว่าเราสามารถ directional เหมือนกับมีเรามีพลังไฟฟ้าคุณเนื้อพลังไฟฟ้าก็เป็นพลังธรรมชาติอย่างหนึ่งพลังน้ําก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเราสามารถจัดสรรให้มันไปทิศทางที่มาช่วยเราได้นี่คือถ้าคุณเอา4อย่างนี้มามาจัดไปในทิศทางเดียวกันนะคุณกลายเป็นยอดบรรลุดาบพูดตรงๆอนะ่ะแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเขาพอไม่เข้าใจปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเออชีวิตของฉันคงเป็นบุบัดเหตุ50ซ แล้วก็เป็นของชั้นเอง50%พอเราไม่อยู่ในความควบคุมของเราเนี่ย100%เนี่ยเราก็คิดว่ามันคงเป็นกรรมเก่ามั้งเว้ยเราไม่รู้จะอธิบายมันยังไงดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจมันเป็นแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะตัดสินใจว่าโอเควันนี้นะตั้งแต่ตอนไปนี้ไปฉันจะกําหนดทิศทางชีวิตของฉันเองนี่แหละคือกฎแห่งกรรมที่คุณต้องเข้าใจและมันเป็นวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาของเราเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากเพราะว่ามีความเชื่อเก่าๆแล้วก็อย่างอย่างสิ่งที่ศาสดาสอนนะครับสอง0ปีที่แล้วเขาสอนแบบเป็นวิทยาศาสตร์แต่เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาใช้คําแบบปัจจุบันไม่ได้เขาเขาใช้คําแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้แต่เขาเข้าใจกฎธรรมชาติแบบนี้ไงเขาก็สอนเราบอกกฎแห่งกรรมนะมันเป็นวันทำงานแบบนี้นะแต่เขาไม่ได้เอาวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนแต่สมัยนี้วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้แล้วนะครับในเรื่องสมองของเราในเรื่องของ พลังงานในร่างกายของเรามีนักวิทยาศาสตร์พูดไว้เต็มไปหมดเลยผมสรุปเป็นแนวิจัยมาให้คุณเลยจะละกันว่าทุกความคิดของคุณเนี่ยมันมีพลังงานทุกอารมณ์ของคุณว่าเป็นอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์ที่มีความสนุกอารมณ์ที่มันดีๆต่างๆอารมณ์ความรักอารมณ์เหล่านีนะ้มันมีผลต่อชีวิตของคุณทั้งนั้นถ้าคุณเปลี่ยนทิศทางให้พลังงานทุกอย่างของคุณแล้วมีโฟกัสไปในเป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยยังไงคุณก็จะได้กำลดี แล้วสิ่งที่เป็นกรรมเก่ามาถามผมว่ามันล้างได้ไหมกรรมเก่าที่ผ่านมาเนี่ยล้างได้เพราะว่ามันมาจากการตัดสินใจเวลาคุณตัดสินใจบอกฉันจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของฉันเมื่อน,นั้นคุณกลายเป็นเจ้านายชีวิตของคุณ100%เซตวันที่คุณตัดสินใจคุณเปลี่ยนชีวิตคุณวันนี้นะครับคุณตัดสินใจจะเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงผมบรณฑิตอุังศรีสวัสดีครับ